ในช่วงเย็นนี้เรามีข่าวด่วนข่าวเด่นประเด็นร้อนมาอัปเดตกันนะครับนักลงทุนรายละเอียดจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้นจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You แนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ ยิ่งแนะนำมากก็ยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับผม และในส่วนของห้องซิกของครูเปานะครับ ตอนนี้ก็มี PROMOTION ทดลองการเทรดแล้วนะครับ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อ สิบ วันเท่านั้น แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามในส่วนของประวัติการเทรดได้เลยนะครับนักลงทุน ขอบคุณครับ
นาย Kazuo Ueda คือใคร เปิดมุมมองทางเศรษฐกิจของว่าที่ผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนใหม่นะครับ เชื่อกันว่าเป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาในแวดวงเศรษฐกิจ ธุรกิจการเงิน การลงทุน และจะมีรายงานออกมาว่านายฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นจะเสนอชื่อของนายอุเอดะ นักเศรษฐศาสตร์วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เข้ารับตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนใหม่ แทนที่นายคุโรดะคนเก่านะครับที่กำลังจะครบวาระในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ คุณอุเอดะนั้นเป็นอดีตสมาชิกของคณะกรรมการ บี โอ เจ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้า แต่อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากนัก ทำให้บรรดานักลงทุนต้องค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับนายอุเอดะ ว่าแนวความคิดทางเศรษฐกิจนั้นเป็นอย่างไร เพราะถ้าหากว่านายอุเอดะเข้ามาดำรงตำแหน่งจริง แนวคิดด้านเศรษฐกิจของเขาย่อมส่งผลต่อทิศทางเศรษฐกิจและการลงทุนของโลกไม่มากก็น้อย ชื่อของอุเอดะถูกเสนอขึ้นมาหลังจากที่รองผู้ว่าการ บี โอ เจ คนปัจจุบันอย่างมาซาโยชิ อามามิยะ ปฏิเสธที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้ว่าการ บี โอ เจ หลังจากที่อุเอดะถูกเสนอชื่อขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญทางเศรษฐกิจแล้ว ค่าเงินเยนก็ได้แข็งค่าขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ ขณะที่ดัชนีนิกเกอิฟิวเจอร์สก็มีการปรับตัวลงเช่นเดียวกันกับพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่น ทางด้านของคุณสปิกแว็กนะครับ หัวหน้าฝ่าย Global Macro ของ Researchers นะครับ Testy Stein นะครับ นักทุนขอไปครับ Testy Leaf ในซานฟรานซิสโกได้กล่าวว่าการตอบสนองจากผู้คนรอบตัวในที่นี้เขาคือใคร เขาไม่ได้อยู่ใน list ของคนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการแบงก์ชาติญี่ปุ่น ผู้คนจะใช้เวลาในช่วงสุดสัปดาห์นี้เพื่ออ่านข้อมูลเกี่ยวกับความเห็นของอุเอดะในอดีต และก็การทำงานที่ผ่านมาครับ คุณอุเอดะนะครับเคยเป็นศาสตราจารย์ประจำนะครับมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่น และก็อดีตเป็นสมาชิกของคณะกรรมการ บี โอ เจ ในช่วงที่ บี โอ เจ เสนอนโยบายอัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์ครั้งแรก และก็เริ่มต้นใช้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี จากข้อความที่อุเอะขออภัยครับ Ueda ได้เคยเปิดเผยกับหนังสือพิมพ์นิกเกอิเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คุณ Ueda นั้นพูดถึงประเด็นของการมุ่งสู่เป้าหมายเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นเป้าหมายระยะยาว ขณะเดียวกันก็ได้แนะนำว่าญี่ปุ่นนั้นจำเป็นต้องหันกลับมาพิจารณาอย่างจริงจัง เกี่ยวกับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินที่ได้ดำเนินการเอาไว้มายาวนานกว่าที่หลายคนคาดกันเอาไว้ครับ ทางด้านของนักกลยุทธ์ของซูมิโตโมะนะครับนักทุนครับในโตเกียวก็ได้กล่าวว่า ผมเองก็ไม่มั่นใจนะว่าจะสามารถเชื่อถือข่าวนี้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่การที่ Ueda ไม่เคยอยู่ใน list มาก่อนที่จะปรากฏในข่าวทำให้เงินเยนแข็งค่าขึ้นและหุ้นก็มีแนวโน้มที่จะดิ่งลงมาสะท้อนถึงนโยบายการเงินของญี่ปุ่นที่อาจจะพลิกกลับมาตึงตัวก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับ ท่านนี้บลูมเบิร์กเองก็ได้มีการรวบรวมมุมมองของคุณ Ueda นะครับซึ่งดูเหมือนจะเอ็นเอียงไปทางสายเหี่ยวหรือว่า hawkish tone สวนทางกันกับตัวเต็งเดิมอย่างคุณมาซาโยชิอามามิยะที่มีแนวนโยบายไปทางสายพิราบหรือว่า dovish ครับตัวนี้ก็เลยสร้างแรงสนับสนุนให้กับสกุลเงินเยนญี่ปุ่นครับนักทุนขอบพระคุณครับ